ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันวิสาขบูชานะ พระอาจารย์ก็จะพยายามพูดเรื่องของ พระพุทธเจ้านิดหนึ่งนะเพราะพุทธภาษิตที่ตรัส ที่พระองค์ท่านตรัสไว้เป็นพุทธภาษิต แล้วก็ที่พูดให้โยมฟังเมื่อวานเนี่ยคำว่าสุโขพุทธานังอุปาโท แปลว่าการเกิดขึ้น แห่งท่านผู้รู้ทั้งหลายนำสุขมาให้ ท่านผู้รู้ทั้งหลายก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละนะพุทธานัง พระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อวานก็คุยให้ฟังแล้วว่า พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วเนี่ยทำให้คนมีความสุข วันนี้ก็จะพูดว่า ความเกิดขึ้นของท่านผู้รู้ทั้งหลายนำสุขมาให้ก็คือพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาแล้ว ทำคนให้มีความสุขได้อย่างไร ในเรื่องเนี่ยก็คือว่า พระพุทธเจ้าท่านประทับที่วัดเชตวัน ในกรุงสาวัตถี ในเรื่องเนี่ยบอกว่าเทวดานะเทวดาลงมาเข้าเฝ้า เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยเทวดาได้ฟังแล้วเรื่องหนึ่ง เรื่องมงคลสูตร มงคลสูตรก็คือเรื่องที่ว่าด้วย ความเจริญอย่างเดียว ถ้าใครได้ทำตามมงคลสูตรก็ชีวิตก็จะเจริญ แต่เทวดาตนนี้ยังสงสัยอีกเห็นไหม สงสัยเข้าเรื่องอยู่พอสมควรนะไม่ใช่ว่าสงสัยไม่เข้าเรื่อง สงสัยว่าเอ๊ะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสแต่เรื่องความดีว่าต้องทำดีอย่างนั้นเป็นความเจริญไม่เห็นพูดเลยว่าทำแบบไหนที่มันไม่ดี เทวดาคิดแล้ว เอ๊ะคิดว่า ทำไมพระพุทธเจ้าไม่พูดมั่งล่ะว่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีนั้น เป็นทางของคนเสื่อมเป็นทางแห่งความไม่ดีมีบ้างไหมสงสัย มาเข้าเฝ้าตนเดียวเลย มาคนเดียวที่พูดง่ายๆไปถึงก็ถามพระพุทธเจ้าเลยว่าเอ๊ะ พระพุทธองค์เนี่ยพูดแต่เรื่อง ทางแห่งความเจริญ ไม่เห็นพูดเลยทางแห่งความเสื่อม มีอะไรบ้าง บอกได้ไหมอะไรประมาณนั้นเนี่ย พระเจ้าก็บอกอ๋อได้ นะ ทางแห่งความเสื่อมที่จะพูดเนี่ยบอกว่ามีอยู่สิบสอง สิบสองอย่างนะสิบสองลักษณะ สิบสองข้อใหญ่เลยแหละมีข้อย่อยอีกก็เลยพระเจ้าตัดให้ฟัง นะตัดให้ฟังว่าเอาละทางของคนเสื่อมนะฟังเอาไว้หนึ่ง ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อมแน่นอนใช่ไหม ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญผู้เกลียดธรรมเป็นผู้เสื่อม อ้าวต่อมาบอกว่า คนมีอสัตตบุรุษเป็นที่รัก อสัตตบุรุษรักคนไม่ดีนะจะอสัตตบุรุษคือคนไม่ดีถ้าเราไปรักกับคนไม่ดีก็เรียบร้อยมีปัญหาเลยเห็นไหม แล้วก็ไม่ทำสัตตบุรุษให้เป็นที่รักคือไม่ไปคบกับคนดีอ่ะ เห็นไหม แล้วก็ชอบใจทำของอสัตตบุรุษ ชอบ นิสัยชอบ เรื่องของอสัตตบุรุษคือความไม่ดีนะไปชอบทำไมก็เสื่อมแน่นอน แล้วก็ตรัสว่า คนใดชอบนอน ชอบนอนคือนอนอย่างเดียวกินนอนกินนอนไม่ทำงานแล้ว อะไรก็นอนอะไรก็นอนเอาแต่นอน บางออนเอาแต่นอน นั่น แล้วก็ชอบคุย เดี๋ยวนี้คนคุยเยอะเกิน คุยทุกที่คุยทุกแห่งคุยมากไม่รู้จักเวลาเวลาใช่ไหมเออใช่ไหมชอบนอนชอบคุย ไม่ขยัน อ่าไม่ขยัน แล้วก็เกียจคร้าน ขี้โกรธอ่าโกรธง่ายเป็นทางแห่งความเสื่อมอ้าวข้อต่อมาบอกว่า คนใดมีกำลังแล้วมีความสามารถแล้วแต่ไม่เลี้ยงมารดาบิดาผู้แก่เฒ่า ปล่อยให้ผ่านวัยหนุ่มสาวไปแล้วคือพูดง่ายๆว่าตั้งตัวได้แล้วไม่เลี้ยงดูมารดาบิดา เสื่อมเป็นทางเสื่อมอีกเห็นไหม อ้าวประการต่อมาบอกว่าคนใด ชอบลวงสมณะพราหมณ์ นะหรือแม้วานิพก ด้วยมุสาวาท คือชอบพูดโกหกชอบพูดหลอกลวงนะให้เชื่อเห็นไหมทั้งสมณะพราหมณ์ทั้งวณิพกเนี่ยไปหลอกเขาหมดนะก็เสื่อมแน่นอน ประการต่อมาบอกว่าคนมีทรัพย์มากมีเงินมีทองมีของกินแล้ว แต่กินของอร่อยแต่คนเดียว มีกินอยู่สมสมบูรณ์แล้วไม่แบ่งเพื่อน นะกินคนเดียว นะมีทรัพย์มากมีเงินมีทองมีของกิน แต่กินของอร่อย แต่ผู้เดียวเป็นทางแห่งความเสื่อมเพราะแบ่งเพื่อนบ้างนะ แบ่งเพื่อนบ้าง มีเงินก็อย่าเก็บไว้คนเดียวแบ่งมามั่ง แค่นั้นแหละ คนใดประการต่อมาบอกว่าคนใดยิงเพราะชาติ ยิงเพราะทรัพย์และยิงเพราะโคตรย่อมดูหมิ่นญาติของตนคำว่าเพราะโคตรหมายถึงว่ายิงเพราะว่าเกิดในตระกูลดีนะว่าตระกูลเรามีชื่อเสียง คนรู้จักหมดแล้วตระกูลนี้ยิงเห็นไหม ยิงเพราะชาติเกิดในตระกูลดีเกิดในชาติดีแล้วก็เกิด อะไรล่ะมีทรัพย์ มีทรัพย์รวยเรารวยยิงเห็นไหมคนเหล่านี้มีแต่ทางเสื่อม ประการต่อมาบอกว่า คนใดเป็นนักเลงหญิง นักเลงสุราและนักเลงการพนัน ผลาญทรัพย์ที่ตนได้มามีแต่ทางเสื่อม นี่ประการต่อมาท่านบอกว่า คนไม่สันโดษด้วยภริยาของตน ชอบเที่ยวหญิงแพทย์สยาละเมิดภริยาของคนอื่นเห็นไหมเสื่อมแน่นอนแหละเพื่อนตามยิงหัวอยู่อะไรมันนั้นเนี่ยนะแล้วครอบครัวก็แตกแยก ประการต่อมาบอกว่า ชายแก่ได้หญิงรุ่นสาวมาเป็นภริยา ย่อมนอนไม่หลับเพราะความหึงหวงหญิงรุ่นสาวนั้นก็จะว่าอย่าอย่ามีเมียสาวแต่คนแก่ๆทุกข์ใจเห็นไหมเป็นความเสื่อมเป็นความเสื่อม ประการต่อมาท่านบอกว่าคนใด ตั้งหญิงนักเลงสุรุ่ยสุร่ายหรือแม้ชายเช่นนั้น ไว้ในความเป็นใหญ่คือพูดง่ายๆว่าเป็นผู้นำของครอบครัว เป็นหญิงนักเลงนักเลงไงนักเลงสุรานักเลงอะไรสารพัดสุรุ่ยสุร่ายทุกเรื่องอ่ะ หรือแม้กระทั่งผู้ชายเหมือนกันอย่าไปตั้งให้เป็นแม่บ้านพ่อบ้านนะ รับรองว่าเสื่อมทั้งบ้านเลย อันนั้นประการต่อมาสุดท้ายท่านบอกว่า บุคคลใดเกิดในสกุลกษัตริย์ มีโภคทรัพย์น้อย มีความมักใหญ่ ปรารถนาราชสมบัติข้อนั้นเป็นทางของคนเสื่อม คือพูดง่ายๆว่าเกิดในตระกูลกษัตริย์มีโภคทรัพย์น้อยคือมีทรัพย์ราชทรัพย์น้อยแต่อยากได้มากมีความโลภมากมักใหญ่ไฟสูงนะแล้วก็ปรารถนาราชสมบัติคืออาจจะแย่งชิงราชสมบัติจากบิดาก็ได้ หรือว่าไปขูดก็ได้นะ กดขี่ข่มเหงขูดรีดทรัพย์จากประชาชนประสบนิกรก็ได้นี่เห็นไหม เป็นทางเสื่อมหมดเลย เพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านจึงบอกว่าบัณฑิตพูดถึงพร้อมด้วยความเห็นอันประเสริฐ พิจารณาเห็นคนเหล่านั้นแล้ว ก็ไม่ปฏิบัติตามนั้น แล้วก็ถือปฏิบัติในทางที่นำไปสู่ความเจริญ ก็จะเป็นผู้ที่ ไม่เสื่อมในโลก เห็นไหมเพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านตรัสไว้อย่างเงี้ย เป็นทางแห่งความเสื่อมเทวดาก็ได้รู้แล้วทีนี้ข้องใจอยู่นาน เห็นไหมพระเจ้าท่านก็บอกหมดแหละทั้งทางเจริญทั้งทางเสื่อมอันนี้เป็นตัวอย่างว่าทำไมจึงบอกว่าการเกิดขึ้นของผู้รู้ทั้งหลาย นำมาซึ่งความสุข เห็นไหมว่าผู้รู้ท่านก็แนะนำ พระพุทธเจ้าท่านก็แนะนำ ให้คนออกจากทุกข์ให้ได้ เพราะว่าคนหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่านี่คือทางเสื่อมใช่ไหมนักเลงสุรานักเลงผู้หญิงนักเลงเรื่องการพนัน บางคนเขาไม่รู้ทำไปอย่างนั้นคิดว่ามันเป็น มันเป็น ทางหาทรัพย์ได้อะไรมานั้นเห็นไหมคนสมัยก่อนหรือคนปัจจุบันเนี่ยก็ไม่รู้ หรือรู้แต่ว่าทำ ทำเพราะติดเป็นนิสัยเห็นไหมมันเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตามนี้ นั่นแหละความเกิดขึ้นของผู้รู้ทั้งหลาย นำสุขมาให้เพราะเราได้รู้ว่าโอ้นี่คือทางเสื่อม อันนี้คือทางเจริญอันนี้คือทางเสื่อมเราก็เลือกถือปฏิบัติได้เลือกทำตามได้ตามนั้นแต่นี่คือเขาเรียกว่าประโยชน์หรือว่าสิ่งที่เป็น คุณต่อคนที่มีการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้า อันนี้ก็ฝากไว้นะเป็นข้อคิดในวันนี้ก็เจริญพร